วิดีโอนี้จะแสดงวิธีการปรับแต่งหน้าจอข้อมูลบน Edge 540 840 Cycling Computer วิดีโอนี้จะมีการใช้อุปกรณ์ทั้งสองรุ่นในการสาธิต Edge 540 จะใช้การกดปุ่มในการปรับแต่งหน้าจอข้อมูล Edge 840 จะใช้ระบบสัมผัสในการปรับแต่งหน้าจอข้อมูล การเพิ่มหน้าจอข้อมูล เข้าเมนูหลัก เลือกโปรไฟล์กิจกรรม เลือกโปรไฟล์ เลือกหน้าจอข้อมูล เลือกเพิ่มใหม่ เลือก Cycling Dynamics เรียงลำดับหน้าจอข้อมูลของคุณ กลับไปยังเมนูหลักและเลือกกิจกรรมที่คุณต้องการปรับแต่ง การแก้ไขหน้าจอข้อมูล เข้าเมนูหลัก เลือกโปรไฟล์กิจกรรม เลือกโปรไฟล์ เลือกหน้าจอข้อมูล เลือกหน้าจอหนึ่งเพื่อแก้ไข เลือก Layout และช่องข้อมูล กดปุ่ม Up หรือ Down เพื่อเปลี่ยนรูปแบบ และเลือกเครื่องหมายถูกเพื่อยืนยัน เลือกหน้าจอข้อมูลจากนั้นเลือกหน้าจอข้อมูลอื่นเพื่อจัดลำดับ เลือกหน้าจอข้อมูล2ครั้งเพื่อเปลี่ยน และเลือกเครื่องหมายถูกเพื่อยืนยัน การเรียงลำดับหน้าจอข้อมูล เข้าเมนูหลัก เลือกโปรไฟล์กิจกรรม เลือกโปรไฟล์ เลือกหน้าจอข้อมูล เลือกเครื่องหมายจุด3จุดหรือกดปุ่มเมนูเพื่อเลือก เลือกเรียงลำดับใหม่ เลือกหน้าจอและเรียงลำดับตามที่ท่านต้องการ กลับมายังเมนูหลักและเลือกกิจกรรมที่ท่านต้องการปรับแต่ง เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม